ก็สวัสดีครับ นี่เป็นปลายเดือน <coughs> ปลายเดือนสิงหาคมนะครับตอนเรามาอัปเดตสวนทุเรียนของ ที่อำเภอลานสกานะครับ ที่ลงปลูกไปได้ประมาณสักสามเดือนนะครับ แล้วก็มีการวันนี้ ให้พี่เขาลงเพื่อความปลอดภัยของต้นทุเรียนในอนาคตที่จะ ลงเขาเรียกว่าอะไรอะ สมอบกนะครับ เพื่อไว้ยึดต้นเรียนกันพายุนะครับ ดูครับ อายุสามเดือนกว่าๆนะครับ ปลูกหลัง วันแรกนาฝันของปีหกสามนะครับ นี่ก็วันที่สามสิบ สิงหาคมนะครับ ตอนนี้ <coughs> ว่างๆก็ทำสมอบก เทปูนในหลุมนะครับ เทปูนในหลุมเพื่อที่จะยึดทุเรียนตอนพายุ เข้านะครับ ปีที่แล้วสองปีแล้วก็ปลาบึกนะครับ ที่นคร ปลาบึกเข้านะครับ มีหลายสวนโดนไป เพื่อความปลอดภัยนะครับ ของต้นทุเรียนเรา นะครับ เนี่ยแล้วไอ้พี่ช่างเขาดัดเหล็กอยู่ นะครับ ครับมีทุกต้นต้นละตรงนี้ก็มีประมาณ ร้อยกว่าหลุมนะครับ ที่ต้องทำสมอบกนะครับ ใบเดินดีนะครับ สวนนะ เกลื่อนน้ำนิดนึงนะครับ ที่นี่เป็นแปลงดินถมนะครับ เป็นท้องนานะครับ แล้วก็ได้ถมไม่นานแล้ว นะครับ แล้วก็ปลูกไป นะครับ นี่แหล่งน้ำนะครับ ก็ งดงามดีครับ ไม่มีโรค ปล่องเกิดน้ำนะครับ ปั๊มน้ำสองตัวอัตโนมัตินะครับ ไม่ค่อยได้มาบ่อย เจ้าของ ใช้มีแอร์เวย์เรียบร้อยนะครับ ก็เรียนก็งามดี ใบเดินตลอดนะครับ เป็นถมหินนะครับ หินทั้งนั้นครับ เป็นดินถมนานะครับ สูงกว่านาประมาณสักสามเมตรน่าจะได้นะครับสองเมตรครึ่ง นะครับ นี่โรงเก็บของขนาดสามคูณสี่ เมตรนะครับ เครื่องสองตัวระบบอัตโนมัตินะครับ นะครับคนงาน มีห้องน้ำทางโน้นนะครับ เราจะยึดบุกมันสามคูณสี่เมตรนะครับแล้วมี หลุมสมอบก ซ้ายขวานะครับ เพื่อจะพยุงต้นตอนพายุมานะครับมันรวดเร็วในการจะช่วยต้นทุเรียนเราให้ปลอดจากลมนะครับต้นโยกอะไรเนี้ย ตอนนี้ยังเล็กเราคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ แต่ถ้าว่างๆมีงบก็ ทำไว้เลยก็ได้นะครับ ก็โตมาเดี๋ยวกลัวเรื่องระบบรากอะไรอีกเราก็ทำตอนเล็กๆซะเลยนะครับถ้ามี งบมีความสะดวกเวลานะครับ ลมมาเราก็ง่ายแค่หาเชือกหาคนงานมาล่ามต้นแล้วก็ ลงมาผูกกับสมบกนะครับ ผมว่าล้มสักต้น ก็คุ้มนะครับ ล้มสักต้นมูลค่ามากกว่าทำสมบกอีกครับผมเพื่อนๆจะไปดูวิธี การงอเหล็กใส่หลุมเทปูนนะครับ
อยู่น้ำตาลนักลังโลกันไหนมึง
ครับ เออเดี๋ยวน้ำตาลมากินกับเพื่อน
ไอ้ยาบอกอยู่นาตีให้โคก
ไม่ไม่เอาไว้โกงมาเอานั้นเลย ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวอย่าให้จนก่อน เอาอย่าวันเลย
อย่าเลย
ครับ
ได้หนึ่งวันขานี่พอ อย่าวันเลวนี่พอปะ
เออ ก็ได้พวกนั้นก็ ซึ่งไอ้นี่อยู่สักประมาณนี้
มันเร็วความยาวจะขาได้ได้ก็มัน
ไม่ถ้ายาวจะเร่งมันก็เหมือนต้นหวานเลยจะไม่แกล้ง
เออมันไม่แก้
ครับ
สมอบกครับ
โอ้สามสิบแต่ไม่นะ สามสิบ